หยุดไงก็กินเยอะๆหนูก็ไม่ได้กินบ่อยสักหน่อยหนูก็กิน
อืม
เยอะๆเพื่อเพิ่มพลังเก็บแรงไว้นอน
เอางี้ไปพี่ว่ากินข้าวอยู่ในจานให้หมดก่อนดีกว่า แล้วค่อยกินชาไทยอ่ะ
ไม่ก็อยากกินตอนนี้ไปซื้อให้หน่อยได้ไหมแบบกินข้าวเสร็จกินของหวานแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินเฉาก๊วยต่อ มีแผนกินของหนูเลย
<laughs> เอาเอาทีละอย่างดิ
ไม่ก็ก็อยากกินพร้อมกันนี่ไง
กี้มัน
ก็ไปซื้อชาเย็นให้หน่อย
มันไม่ใช่พระวัดป่านะจะกินพร้อมกันทีเดียว
โอ้ถ้ามันไม่ได้กินนะมันก็ขาด feel เข้าใจไหมมันก็แบบ มันไม่ได้ต่ออ่ะมันแบบมันขาดตอนอ่ะเข้าใจปะ ฮะ
น่าจะคงจะต้องเข้าใจแล้วล่ะ
ไปซื้อชาไทยให้หน่อย
เอ๊ะ